ยกที่ 3 ครับ แรมโบ้เล็ก ฉ.อจลบุญ เคร็ก โคลีย์ นักชกไอร์แลนด์ ในรายการ ONE Fight Night ครับ เช้าวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย บอกว่า แรมโบ้เล็กนี่แบก2 โล 6นะครับ แม่โตเลย แบก2 โล 6ไม่มีความหมายครับเล็กกว่า ยก 3 ยก 2ก็ทำได้ดีครับ โอ้โห แม่ถีบสวยเลยครับ แม่สองหนที่สองแล้วถีบกระเด็นก็เลยถีบกระเด็นเลยครับ ถีบหงายท้องถีบกระเด็น ถีบตัวใหญ่กระเด็นเลย เอาเลยมายก 2แบกน้ำหนักต่อยได้ขนาดนี้ถือว่าแม่สุดยอดครับ เหลือ 10 วิ ดูรูปเกมแล้วไม่น่ามีปัญหาครับ ครบยกนี่ก็ แรมโบ้เล็กก็ชนะไป ตามฟอร์มครับโอเคครับ